ทำต่อไปเถอะ กูอยากจะให้กำลังใจคุณกันไม่อยากให้หยุดทำ อย่ามาน้อยเนื้อต่ำใจกับคนไม่ดี อย่ามาน้อยเนื้อต่ำใจกับคนที่ไม่เคยทำประโยชน์หรือช่วยเหลือใครเลยเพื่อสังคมอย่าไปน้อยเนื้อต่ำใจทำไปเถอะ ยิ่งไม่ทำคนจะยิ่งรู้สึกว่า อ้าวแสดงว่าทำจริงเหรอหยุดการกระทำ ทำต่อไปเถอะ และอีกอย่างหนึ่งคุณกันเป็นแรงบันดาลใจของใครหลายคนที่จะลุกขึ้นมาทำดี เราใช้ image หรือภาพลักษณ์แห่ง การทำความดีเพื่อเรียกคนดีกลับคืนสู่สังคม ทำไปเถอะ อย่ามานั่งน้อยเนื้อต่ำใจเหมือนกูใครด่ากูขนาดไหนใครจะฟ้องร้องกูขนาดไหนกูก็จะสอนธรรมะ มันพยายามจะไม่ให้กูพูดทำขนาดไหนกูก็จะพูด กูไม่สนใจอ่ะ ก็กูทำดีอ่ะ แล้วความจริงตอนนั้นก็ทนต่อการเพ่งพิสูจน์ขนาดกูโดนขนาดนั้นกลับกลายเป็นมีคนมาเชิญกูฉ่ำเลย จนกูทำงานจนแบบแทบจะร่างกายแทบจะทรุดโทรม ทำต่อไปเถอะ กูอยากจะให้กำลังใจคุณกันไม่อยากให้หยุดทำ อย่ามาน้อยเนื้อต่ำใจกับคนไม่ดี อย่ามาน้อยเนื้อต่ำใจกับคนที่ไม่เคยทำประโยชน์หรือช่วยเหลือใครเลยเพื่อสังคมอย่าไปน้อยเนื้อต่ำใจทำไปเถอะ ยิ่งไม่ทำคนจะยิ่งรู้สึกว่า อ้าวแสดงว่าทำจริงเหรอหยุดการกระทำ ทำต่อไปเถอะ และอีกอย่างหนึ่งคุณกันเป็นแรงบันดาลใจของใครหลายคนที่จะลุกขึ้นมาทำดี เราใช้ image หรือภาพลักษณ์แห่ง การทำความดีเพื่อเรียกคนดีกลับคืนสู่สังคม ทำไปเถอะ อย่ามานั่งน้อยเนื้อต่ำใจเหมือนกูใครด่ากูขนาดไหนใครจะฟ้องร้องกูขนาดไหนกูก็จะสอนธรรมะ มันพยายามจะไม่ให้กูพูดทำขนาดไหนกูก็จะพูด กูไม่สนใจอ่ะ ก็กูทำดีอ่ะ แล้วความจริงตอนนั้นก็ทนต่อการเพ่งพิสูจน์ขนาดกูโดนขนาดนั้นกลับกลายเป็นมีคนมาเชิญกูฉ่ำเลย จนกูทำงานจนแบบแทบจะร่างกายแทบจะทรุดโทรม ทำต่อไปเถอะ กูอยากจะให้กำลังใจคุณกันไม่อยากให้หยุดทำ อย่ามาน้อยเนื้อต่ำใจกับคนไม่ดี อย่ามาน้อยเนื้อต่ำใจกับคนที่ไม่เคยทำประโยชน์หรือช่วยเหลือใครเลยเพื่อสังคมอย่าไปน้อยเนื้อต่ำใจทำไปเถอะ ยิ่งไม่ทำคนจะยิ่งรู้สึกว่า อ้าวแสดงว่าทำจริงเหรอหยุดการกระทำ ทำต่อไปเถอะ และอีกอย่างหนึ่งคุณกันเป็นแรงบันดาลใจของใครหลายคนที่จะลุกขึ้นมาทำดี เราใช้ image หรือภาพลักษณ์แห่ง การทำความดีเพื่อเรียกคนดีกลับคืนสู่สังคม ทำไปเถอะ อย่ามานั่งน้อยเนื้อต่ำใจเหมือนกูใครด่ากูขนาดไหนใครจะฟ้องร้องกูขนาดไหนกูก็จะสอนธรรมะ มันพยายามจะไม่ให้กูพูดทำขนาดไหนกูก็จะพูด กูไม่สนใจอ่ะ ก็กูทำดีอ่ะ แล้วความจริงตอนนั้นก็ทนต่อการเพ่งพิสูจน์ขนาดกูโดนขนาดนั้นกลับกลายเป็นมีคนมาเชิญกูฉ่ำเลย จนกูทำงานจนแบบแทบจะร่างกายแทบจะทรุดโทรม